Audio Jungle.
พี่น้องที่รักทุกท่านเช้าวันใหม่วันอาทิตย์วันแห่งองค์พระเยซูคริสต์ก่อนที่เราจะ ไปนมัสการพระเจ้าให้เราเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าเติมพลังตอนเช้าก่อน จากพระวจนะของพระเจ้าจิบกาแฟกับพระวจนะของพระเจ้าสดุดีบทห้าสิบเอ็ดข้อหนึ่งข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ อาเมนหัวข้อสนทนาเช้าวันนี้จะเยียวยาความพ่ายแพ้ได้อย่างไร หลายครั้งเราพ่ายแพ้ต่อตัวเองหลายครั้งเราพ่ายแพ้ต่อการทดลองหลายครั้งเราพ่ายแพ้ต่อ สถานการณ์ต่างๆมากมายต่ออารมณ์ เราจะเยียวยาความพ่ายแพ้ได้อย่างไร ธรรมชาติเมื่อใครทำผิดกฎบัญญัติของพระเจ้าชีวิตของเขาก็เป็นมลทิน เราจะเห็นว่าผู้หนึ่งผู้ใดได้ทำในธรรมชาติในบทบัญญัติในวัฒนธรรมของชาวยิว บุคคลผู้หนึ่งผู้ใดได้ทำผิดต่อพระเจ้าเขาจะเป็นมลทิน และถ้าผู้นั้นไม่กลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานในความพ่ายแพ้นั้นอย่างยาวนาน ฉันใดฉะนั้นปัจจุบันก็เช่นกัน พี่น้องที่รักเราเราทำผิด เราไม่รู้สึกตัวเรายังทำต่อไปและคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกเราเองก็จะเป็นบาป เต็มไปด้วยความผิดบาป และถ้าไม่หันกลับมาอุหาองค์พระผู้เป็นเจ้าความบาปนั้นจะทำให้เราล้มลงในความพ่ายแพ้ล้มลงในความล้มเหลวล้มลงในความผิดหวัง นั่นคือความทุกข์ทรมานของเราตลอดชีวิตที่ยาวนาน เช่นเดียวกับบรรพบุรุษจอมพลังแซมสัน เราจะเห็นว่าชีวิตของแซมสันเป็นอย่างไรในพระคริสตคัมภีร์ผู้นี้ใช้แซมสันพ่ายแพ้ต่อความผิดบาป ทางเพศและกลับใจช้าเกินไป แซมสันพ่ายแพ้ต่อความผิดบาปทางเพศ และสุดท้ายเขากลับใจช้าเกินไปแม้ว่าเขาจะสำนึกและได้ชัยชนะในบั้นปลายแต่เขาเองก็ต้องตายพร้อมกับเหล่าศัตรู นั่นคือกลับใจช้าเกินไป หลายครั้งชีวิตของเรากลับใจช้าเกินไป กลับใจเมื่อนอนติดเตียงกลับใจเมื่อถึงเวลาใกล้ถึงเวลาที่จะตายแล้ว พี่น้องที่รักและสุดท้ายก็ตายร่วมกับศัตรูคือความบาปความมืด ชีวิตที่แก้ตัวได้ย่อมเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า เราทั้งหลายมองตัวเองว่าเราทั้งหลายเป็นอะไรอย่างไร ถ้าเราทั้งหลายพ่ายแพ้ต่อตัวเองพ่ายแพ้ต่อความบาปขอพระเจ้าช่วยเราให้เรา กลับใจใหม่สำนึกใหม่ ชีวิตที่แก้ตัวได้ย่อมเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าขอพี่น้องแก้ตัว แก้ตัวเองเสมอ สำนึกตัวเองเสมอแต่คนที่กำลังพินาศจะเห็นว่าเรื่องกางเขนของพระเยซูเป็นเรื่องโง่ที่ข้าพเจ้าพูด แต่ลูกของพระเจ้าเข้าใจเสมอว่าพระราชกิจแห่งการลบล้างบาปของเรานั้นจำเป็นต้องมีค่าสูง ยิ่งสำหรับคนบาปอย่างเราทั้งหลายบางคนสอนว่าสมัยนี้เราไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังพระคัมภีร์ทุกตอนอีกต่อไปแล้วเพราะบางตอนก็ล้าสมัยแท้จริงไม่ใช่ พี่น้องที่รัก นั้นขอพระเจ้าช่วยเรา การกลับใจใหม่คือโอกาสในการแก้ตัวที่พระเจ้าทรงประทานแก่ท่านทั้งหลาย จำไว้นะครับการกลับใจใหม่คือโอกาสในการแก้ตัวที่พระเจ้าทรงประทานแก่เราทั้งหลายวิวรณ์บทสองข้อห้าสองสิ่งที่คุณต้องลงมือทำเพื่อเยียวยาความพ่ายแพ้ สองสิ่งต้องลงมือทำเพื่อเยียวยาความพ่ายแพ้กษัตริย์ดาวิดเคยทำมาแล้วเพื่อเยียวยาความพ่ายแพ้ของท่านในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อสาม คือ สารภาพและละทิ้งความผิดบาปนั้นอย่างสิ้นเชิง ขอชีวิตของเราตลอดทั้งวันที่เราจะเดินไปกับพระเยซูคริสต์นั้น อย่าพ่ายแพ้แต่เมื่อไรพี่น้องพ่ายแพ้ จงสารภาพและละทิ้งความบาปนั้นอย่างสิ้นเชิง แล้วพี่น้องจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงโปรดปราน ขอพระเจ้าช่วยเราตลอดทั้งวันนี้ที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าอาเมน